เด็กชายที่ถูกทิ้งไว้หน้าบ้านหญิงชราในคืนฝนตกสิบปีต่อมาวันที่เขาจากไปเธอไม่ทันได้ร่ำลาและมือที่เคยอุ้มเขาขึ้นมานั้นกลับเริ่มสั่นเพราะชราภาพเขาจะเลือกรักแท้หรือเลือกชีวิตใหม่ที่รออยู่ปลายทาง สวัสดีค่ะหากชอบเรื่องนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะเพราะเรายังมีอีกหลายเรื่องที่อยากเล่าให้ฟังโอบอเป็นอย่างล่ะลูกยายอยู่นี่แล้วนะเสียงแหบพร่าของหญิงชราเอ่ยพลางใช้ปลายผ้าสิ้นซับน้ำฝนจากใบหน้าของทารกเธออุ้มเจ้าตัวน้อยขึ้นมาด้วยสองมือก่อนจะโอบเข้ากับอกผอมบางอย่างแนบแน่นหญิงชราผู้นี้ชื่อว่ายายคำไม่มีลูกไม่มีหลานไม่มีใครอีกแล้วในโลกนี้อยู่ตัวคนเดียวมาตลอดนับสิบปีหลังสามีเสีย และลูกชายคนเดียวจากไปอย่างไร้ร่องรอยเธอใช้ชีวิตอย่างเงียบเหงาสงบเรียบง่ายด้วยการเก็บเห็ดหาใบตองขายผักริมทางแต่คืนนี้ชีวิตของเธอกำลังเปลี่ยนเปลี่ยนเพราะเด็กที่เธอไม่รู้แม้แต่ชื่อเธอมองสร้อยที่คล้องคอทารกไว้เม็ดลูกปัดไม้ผสมกับแผ่นทองสลักไว้ว่าภูผาชื่อลูกภูผาแม่นก่อเอองั้นยายก็ขอเรียกว่าภูผาก็แล้วกันเนอะเธอกอดเด็กแน่นขึ้นเล็กน้อยรู้สึกถึงความอุ่นบางอย่างแทรกเข้ามาในใจที่เคยหนาวเหน็บในวันต่อมายายคำไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านว่าพบทารกถูกทิ้งไว้ผู้ใหญ่ถามไถ่แต่ไม่มีใครรู้ว่าเด็กมาจากไหนไม่มีใครแจ้งเด็กหายไม่มีใครตามหายายคำจึงตัดสินใจรับเลี้ยงเอง โดยไม่มีเอกสารไม่มีพิธีการเธอพาภูผากลับมาเลี้ยงในกระท่อมเก่าใช้กระมังใบใหญ่แทนอ่างอาบน้ำใช้ผ้าขี้ริ้วซักสะอาดแทนผ้าอ้อมต้มข้าวบดผสมกล้วยเลี้ยงเด็กคนนี้ด้วยหัวใจที่อ่อนโยนยิ่งกว่าสิ่งใด วันเวลาผ่านไป เด็กชายภูผาเริ่มหัดเดินหัดพูดทุกเย็นเขาจะเดินโซซัดโซเซมาที่เงาไม้ใหญ่หน้ากระท่อมและพูดคำแรกว่า ยายยายเสียงนั้นทำให้หัวใจของหญิงชราอ่อนยวบทุกครั้ง มันไม่ใช่แค่เสียงเรียกแต่มันคือการเติมเต็มช่องว่างที่หล่นหายไปนานนับสิบปีในใจของเธอแสงแดดยามเช้าอบอุ่นอาบไหล่ของภูเขาทั้งลูกลำแสงลอดผ่านใบไผ่ และยอดต้นมะค่าใหญ่สาดลงมากระท่อมเล็กกลางป่าเสียงนกกางเขนร้องปลุกให้วันใหม่เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งภูผาตื่นได้แล้วลูกยายต้มข้าวโพดไว้ให้แล้วเนอะเสียงแหบของยายคำดังจากหน้าครัวที่อยู่ติดกับกระท่อมไม้เด็กชายตัวน้อยในเสื้อผ้าปะปะลุกขึ้นนั่งถูตาข้างเตียงไม้ที่โยกเยกยายวันนี้ไปหาของป่ากันนะเสียงสดใสของเด็กชายวัยเจ็ดขวบผู้มีดวงตากลมโตและรอยยิ้มไร้เดียงสายายคำหันมายิ้มรอยย่นเต็มใบหน้าเผยความสุขที่หาดูได้ยากในโลกของคนแก่แน่นอนสิลูกวันนี้อาจมีเห็ดโคนขึ้นแถวลำธารด้วยนะเธอลูบหัวภูผาเบาๆแล้วเอาผ้าพันคอผืนเดียวกันกับที่เคยห่อเขาไว้เมื่อแรกเจอคล้องคอให้เขาอีกครั้งเส้นทางขึ้นเขาไม่ง่ายเด็กในวัยนั้นอาจล้มลุกคลุกคลานแต่ภูผากลับเดินตามยายอย่างแข็งแรงไม่บ่นไม่ถามจับตะกร้าไม้ไผ่ใบหน้าเปื้อนเหงื่อแต่มีแววตาเป็นประกายยายจ๋ายายบอกว่าเห็ดพวกนี้มันหายากใช่ไหมใช่แล้วลูกมันจะโผล่แค่ปีละหน แล้วถ้าเราหาไม่เจอล่ะ ยายคำหัวเราะ ก็แปลว่าเราได้เรียนรู้ว่าไม่ใช่ทุกสิ่งในชีวิต จะได้มาตามที่เราคิดหรอก ภูผานิ่งไปราวกับเด็กน้อยคนนั้นเก็บคำพูดของยายไว้ในใจ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ภูผาเริ่มโตขึ้นเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัวมากขึ้น คืนหนึ่งขณะนั่งดูดาวกับยายเขาถามว่า ยายทำไมผมถึงไม่มีพ่อแม่เหมือนคนอื่น คำถามนั้นเหมือนหินก้อนหนึ่งหล่นลงกลางอกของหญิงชรา เธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบ บางทีการไม่มีก็เป็นเหตุผลให้เราได้เรียนรู้การเป็นคนที่เข้มแข็งยิ่งขึ้น แต่ผมไม่เข้มแข็งหรอก ไม่จริงภูผาเข้มแข็งที่สุดในสายตายาย ภูผานิ่งแล้วซบหัวลงที่ไหล่ของยายคำ คืนนั้นไม่มีดาวตกแต่มีน้ำตาของเด็กคนหนึ่งไหลออก และมีอ้อมแขนหนึ่งที่โอบเขาไว้แน่นพอจะกลบทุกความเจ็บปวด รุ่งเช้าวันเปิดเทอม ภูผาอายุครบแปดขวบ และถึงวัยต้องเข้าเรียนที่โรงเรียนประจำหมู่บ้าน ยายคำขายเห็ดแห้งที่เก็บสะสมไว้แลกกับรองเท้ายางคู่ใหม่ให้เขา แต่เธอยังไม่กล้าบอกว่าไม่มีเงินพอสำหรับค่าอุปกรณ์เรียนทั้งหมด ไม่เป็นไรหรอกยายผมจะเขียนลงในเศษกระดาษก็ได้ เด็กชายพูดด้วยน้ำเสียงสดใส ยายคำยิ้มทั้งน้ำตา เด็กชายภูผาไม่ใช่เด็กธรรมดาในสายตาครู เขาเรียนเก่งวาดภาพสวยและจดจำบทเรียนได้อย่างแม่นยำ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนรักเขา ไม่ใช่แค่ความฉลาด แต่เป็นรอยยิ้มที่มาจากหัวใจ และความกตัญญูที่เขามีต่อหญิงชราผู้อยู่นอกสายเลือด กลางเดือนพฤศจิกายน อากาศบนภูเขาเริ่มเย็นเยือก หมอกขาวคลุมยอดไม้ เสียงไก่ป่าดังแว่วมาแต่ไกล ภูผาในวัยเก้าขวบกำลังนั่งที่มุมกระท่อมก้มหน้าขีดเขียนอะไรบางอย่างบนกระดาษเก่า ดินสอด้ามเดียวถูกเหลาให้เหลือสั้นจนแทบจับไม่ได้ แต่ดวงตาของเด็กชายกลับเป็นประกายเต็มไปด้วยความตั้งใจ ภูผาทำอะไรอยู่ลูก เสียงของยายคำดังจากหลังบ้าน เธอกำลังหั่นฟืนด้วยมือที่เริ่มสั่นทุกวัน เขียนเรียงความส่งครูครับยายอยากอ่านไหม เขาลุกขึ้นถือกระดาษแผ่นนั้นเดินไปหายายอย่างกระตือรือร้น ยายยิ้มแล้วรับมาด้วยมือที่หยาบกร้าน คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตผม เขาไม่ใช่คนดังในโทรทัศน์ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี หรือคนเก่งจากในหนังสือเรียน แต่เขาเป็นคนที่ตื่นเช้าเกือบทุกวันเพื่อหาข้าวให้ผมกิน เขาไม่มีเงินซื้อของเล่นให้ผมแต่มีมือหนึ่งข้างที่คอยลูบหัวผมเวลาผมเศร้า เขาคนนั้นชื่อว่ายายคำ และเขาคือคนที่ผมรักที่สุดในชีวิต ยายคำอ่านไม่จบ น้ำตาก็ไหลเปื้อนหน้า ไม่กี่วันต่อมา ครูใหญ่เรียกภูผาไปพบ ใบหน้าครูมีรอยยิ้มแปลกก่อนจะยื่นซองจดหมายให้เขา ภูผา เรียงความของเธอถูกส่งต่อไปถึงอำเภอ และตอนนี้ผู้ใหญ่ที่กรุงเทพกำลังจะมาดูงานที่นี่ด้วยตัวเอง ทำไมครับ เพราะพวกเขาบอกว่าไม่เคยเห็นเด็กที่เขียนถึงความรักที่ไม่มีสายเลือดได้ลึกขนาดนี้มาก่อน เด็กชายเงียบไป ไม่เข้าใจว่ามันจะนำพาอะไรมา เขาแค่เขียนจากหัวใจ หนึ่งสัปดาห์ต่อมา รถยนต์สีดำเงาวาวแล่นมาจอดหน้ากระท่อม เสียงเครื่องยนต์หรูฟังดูแปลกแยกไปจากธรรมชาติรอบข้าง ชายหญิงคู่หนึ่งแต่งตัวดูดีเดินลงจากรถพร้อมกับคนอีกสามสี่คนที่ดูเหมือนทีมงาน ขอโทษครับนี่บ้านของเด็กชื่อภูผาใช่ไหมครับ ยายคำเดินออกมาอย่างระแวดระวัง ใช่ค่ะมีอะหยังจะให้น้องภูผาก่อ เราได้รับข้อมูลจากครูแล้วก็มีบางสิ่งที่เราอยากตรวจสอบครับ ชายคนนั้นหยิบสร้อยเส้นหนึ่งขึ้นมาจากกระเป๋า มันเหมือนกับสร้อยที่ภูผาใส่ติดตัวทุกวัน แต่อันนี้ดูใหม่กว่า ข้างในซ่อนชิปขนาดจิ๋วฝังอยู่ใต้แผ่นทองเหมือนกันทุกประการ ยายคำตาเบิกกว้าง เธอเดินไปเรียกภูผาแล้วถอดสร้อยของเขาออกอย่างเบามือ นี่คือของที่ติดตัวภูผามาตั้งแต่วันที่ยายเจอลูก มันมีความลับอะไรอยู่ในนี้เหรอ ชายคนนั้นยิ้มแล้วพูดด้วยเสียงอ่อน คุณยายครับ เด็กคนนี้อาจไม่ใช่แค่เด็กธรรมดา บรรยากาศในกระท่อมเงียบงัน เสียงฝนปรอยข้างนอกคล้ายจะกลบทุกคำพูดที่กำลังจะเอ่ย บนโต๊ะไม้เก่ามีสองเส้นที่เหมือนกันจนแทบแยกไม่ออก สร้อยเส้นที่ยายคำเก็บไว้ให้ภูผามาตลอดสิบปี กับสร้อยอีกเส้น ที่เปิดประตูสู่ความลับบางอย่าง ชายในชุดสูทเปิดกระเป๋านำอุปกรณ์สแกนพกพาออกมาแล้ว แต่ลงบนแผ่นทองของสร้อยที่ภูผาเคยใส่ เสียงติดดังขึ้น พร้อมข้อมูลบางอย่างฉายออกมาบนหน้าจอขนาดเล็ก รหัส ดี เอ็น เอ ตรงกับแฟ้มบุคคลสูญหายเมื่อสิบปีก่อน ชื่อเด็กชายภูผา วานิชวงศ์ บุตรของนายพิภพวานิชวงศ์และนางวราง วานิชวงศ์ สถานะทายาทเพียงคนเดียว ไม่จริง เสียงยายคำสั่นเครือ เขาเป็น ลูกของเศรษฐี ชายหนุ่มพยักหน้าก่อนจะหยิบแฟ้มเอกสารมายื่นให้ ในนั้นมีภาพถ่ายเก่าๆของเด็กทารก และภาพครอบครัวในคฤหาสน์ใหญ่ สิบปีก่อนครอบครัววานิชวงศ์ประสบอุบัติเหตุ ระหว่างเดินทางไปต่างจังหวัด รถตกเขา พ่อแม่เสียชีวิต เด็กหายไป ไม่มีใครพบศพ จนกระทั่งมีข้อมูลจากโรงเรียนเล็กๆบนภูเขาว่ามีเด็กคนหนึ่ง หน้าตาใกล้เคียงและยังใส่สร้อยต้องสงสัยอยู่ ภูผายืนนิ่ง เขาไม่เข้าใจ ในหัวมีแต่เสียงของยายในคืนนั้น ที่อ่านเรียงความของเขาไปร้องให้ไป แล้วผมจะต้องไปอยู่กับพวกคุณเหรอครับ เราแค่ต้องการพาเธอไปตรวจพิสูจน์ให้ชัดเจน แต่ถ้ามันเป็นจริง ชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปมาก ยายคำก้มหน้าเงียบงัน มือจับที่เข่าตัวเองแน่นน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ภูผาหันไปกุมมือยาย ผมไม่ไปไหนหรอกครับยายผมอยู่ตรงนี้ ที่ที่ยายเลี้ยงผมมา แต่ยายกลับส่ายหน้า ไปเถอะลูก อย่าให้ความรักของยาย กลายเป็นกำแพงในชีวิตเจ้า ยายเลี้ยงเจ้า ก็เพื่อให้เจ้าไปมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมไม่ใช่ผูกมัด ภูผาเม้มปากแน่น เขาอายุเพียงเก้าขวบแต่รู้ดีว่า วันนี้เส้นทางชีวิตของเขาถูกตัดสินโดยสิ่งที่เขาไม่ได้เลือก คืนนั้นเขานอนกอดยายแน่นไม่พูดอะไร ไม่มีคำว่าไม่อยากไป ไม่มีคำว่าผมกลัว มีเพียงความเงียบ และมือเหี่ยวย่นที่ลูบผมเขาเบาๆ ไม่ว่าวันไหน จะอยู่ที่ไหน ยายก็จะยังอยู่ตรงนี้นะลูก ในใจของเจ้าเสมอ รุ่งเช้ารถยนต์คันหรูมาจอดหน้าบ้านอีกครั้ง ภูผายืนอยู่หน้ากระท่อมสะพายเป้ใบเล็กๆที่มีเพียงเสื้อผ้าไม่กี่ชิ้น แต่ในมือเขากำแน่นด้วยของสำคัญที่สุด เศษกระดาษเขียนเรียงความที่ยายเก็บไว้ใส่ถุงพลาสติกอย่างดี และผ้าขาวม้าผืนเดิมที่เคยห่อเขาไว้ในคืนฝนตกเมื่อสิบปีก่อน เสียงเครื่องยนต์หรูเคลื่อนผ่านเส้นทางลาดยาง ต้นไม้ใหญ่ที่เคยรายล้อมสองข้างทางกลายเป็นตึกสูงระฟ้า จากกลิ่นหญ้าเปียกฝนกลายเป็นกลิ่นน้ำหอมและแอร์เย็นฉ่ำ ภูผานั่งเงียบอยู่เบาะหลัง เขากอดเป้แน่นมือซุกอยู่ในกระเป๋าที่มีผ้าขาวมาและเศษกระดาษเพียงไม่กี่ชิ้น ภาพยายคำโบกมือลายังติดตาไม่หาย ถึงแล้วครับน้องภูผาบ้านใหม่ของน้อง เสียงของคนขับรถเอ่ยขึ้นอย่างอ่อนโยน ประตูเหล็กขนาดใหญ่เปิดออก เบื้องหน้าคือคฤหาสน์สามชั้นสไตล์ยุโรปห้อมล้อมด้วยสนามหญ้าเขียวสด เด็กชายรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นตัวละครหลงเข้าไปในหนังที่ไม่เข้าใจบท ทุกอย่างดูสวยงาม แต่เขาไม่รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งกับที่นี่เลย ภายในบ้าน แม่บ้านหลายคนรีบออกมาต้อนรับ มีหญิงวัยกลางคนผู้หนึ่งเดินเข้ามากอดเขาแน่น เธอคือคุณป้าชราน้องสาวของแม่แท้ๆของภูผา หลานป้ากลับมาแล้ว หนูไม่รู้หรอกว่าพวกเราตามหาหนูมานานแค่ไหน เสียงของเธอสั่นเครือ ภูผาพยักหน้าแต่ไม่เอ่ยคำใด เขาแค่รู้ว่า ยายคำไม่ได้อยู่ตรงนี้ กลิ่นฟืนกลิ่นข้าวโพดต้มกลิ่นผ้าซิ่นเก่าก็ไม่มีแล้ว คืนนั้นเขาได้นอนบนเตียงในห้องหรูหรา มีทีวีมีของเล่นเต็มห้อง แต่เขานอนไม่หลับ มือหนึ่งยังกำผ้าขาวม้าไว้แน่น อีกมือหยิบเศษกระดาษเรียงความขึ้นมาอ่าน ไฟห้องสลัวแต่แสงจากหัวใจของเขาสว่างชัดเจน ผมนอนบนฟูกฟางเก่ามาตลอด แต่นั่นมันอุ่นกว่าเตียงผ้าห่มราคาแพงยังไงก็ไม่รู้ วันถัดมา คุณป้าชราเริ่มสอนภูผาว่าต้องพูดอย่างไรแต่งตัวแบบไหน ต้องทานข้าวบนโต๊ะไม่ใช่บนเสื่อ ต้องพูดคำว่าครับคุณป้าไม่ใช่ครับยาย และต้องไม่พูดภาษาถิ่น แต่สำหรับภูผา ทุกคำสอนเหล่านั้น คือการบอกให้เขาทิ้งตัวตน เขาเริ่มเงียบ เริ่มไม่ยิ้มเริ่มวาดรูปน้อยลง วันหนึ่ง ขณะเขานั่งอยู่มุมห้องรับแขก มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามา ภูผาเงยหน้ามอง ชายในชุดสูทสีเทาหน้าตาคล้ายเขาจนสะดุดใจ ภูผาจำลุงไม่ได้สีนะ เขาคือคุณลุงปฐพีพี่ชายของพ่อเขา พ่อของหนูเขาเป็นคนเงียบเหมือนหนูเลยนะ แต่เขารักแม่มาก และรักหลานมากยิ่งกว่า ภูผานิ่ง น้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว นี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าสายเลือดก็อาจมีหัวใจ ก่อนกลับลุงปฐพียื่นซองให้เขา ในนั้นคือภาพถ่ายใบหนึ่ง ภาพครอบครัวสามคน พ่อแม่และเขาในวัยทารก ทุกคนยิ้ม ท่ามกลางทุ่งดอกไม้ และสร้อยเส้นเดิมคล้องอยู่บนคอเขา เขาหยิบสร้อยเส้นนั้นขึ้นมาดู แล้วพูดกับตัวเอง ถ้ายายอยู่ตรงนี้ ยายคงยิ้มให้ผมเหมือนในรูปนี้ใช่ไหม ช่วงบ่ายวันหนึ่งภูผานั่งอยู่ริมระเบียงของคฤหาสน์ เบื้องหน้าเป็นสวนที่ตกแต่งด้วยไม้ดอกเมืองหนาว แต่ในใจเขากลับนึกถึงกลิ่นดินชื้นหลังฝนตก เสียงไก่ขันเสียงจักจั่น และร่มไม้ใหญ่หน้ากระท่อมเก่าบนยอดดอย ขณะที่เขากำลังหลับตา แม่บ้านคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมซองจดหมายสีน้ำตาลอ่อน คุณภูผาเขามีจดหมายมาจากทางเหนือ เขาไม่มีผู้ส่งแต่เขียนไว้ว่าด่วนมาก เด็กชายขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนรับมา ปลายนิ้วสั่นเผลอไปแตะตรงมุมซองพอรู้สึกได้ถึงรอยเปื้อนน้ำ เขาค่อยๆฉีกซองอย่างระมัดระวัง ข้างในมีเพียงกระดาษแผ่นเดียว ตัวอักษรเขียนด้วยลายมือที่เขาจำได้ไม่เคยลืม ภูผาลูกยาย ยายไม่รู้ว่าหนูจะได้อ่านจดหมายฉบับนี้เมื่อไหร่ แต่ยายอยากเขียน เพื่อวันหนึ่งหนูคิดถึงบ้าน ยายยังอยู่ตรงนี้อยู่กับร่มไม้ต้นเดิม ข้าวโพดยังต้มไม่อร่อยเท่าตอนมีหนูกินด้วย เสื่อยังปูไว้เหมือนเดิมเผื่อว่าวันไหนหนูจะกลับมานั่งเล่น ยายไม่ได้ร้องให้นะ แค่ลมมันพัดเข้าตา ถ้าวันไหนเหนื่อย แงนมองฟ้าแล้วคิดว่ายายก็กำลังมองฟ้าเดียวกันกับหนูอยู่ ยายคำ ภูผาวางกระดาษลงช้า ฮ่าฮ่า หัวใจเต้นรัวน้ำตาร้อนๆค่อยๆไหลจากหางตา เขารู้ว่า ไม่มีใครในคฤหาสน์หลังใหญ่ จะเข้าใจความหมายของกระดาษแผ่นนั้น แต่มันคือบ้านของเขา ในรูปแบบที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้ เย็นวันนั้นเขาเอาจดหมายใส่ซองใหม่เก็บไว้ในกล่องไม้ใบเล็กที่แม่บ้านเตรียมให้ ภายในกล่องมีผ้าขาวม้าสร้อยเส้นเก่าและภาพถ่ายครอบครัว แต่จดหมายฉบับนี้ เขาวางไว้บนสุด เพราะมันคือสิ่งเดียวที่ทำให้เขารู้ว่า แม้เขาจะจากมาไกลแค่ไหน เขาก็ยังเป็นภูผาหลานยายคำคนเดิม ในค่ำคืนนั้นเขาเดินออกมาหน้าบ้าน เงยหน้ามองฟ้ากว้าง ดวงดาวบนท้องฟ้าเหมือนจะอยู่ใกล้กว่าเดิม เขายกมือพนมกลางอก และเอ่ยเบาๆ ว่า ยาย ภูผายังอยู่ตรงนี้นะครับ และไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไป ผมจะไม่ลืมทุกอย่างที่ยายให้มา โดยเฉพาะหัวใจดวงนี้ ปีใหม่วนมาถึงอีกครั้ง ไฟสีส้มถูกแขวนประดับทั่วคฤหาสน์ เสียงหัวเราะดนตรีและเสียงพูดคุยจากผู้ใหญ่ในแวดวงธุรกิจดังอยู่ตลอดงาน ภูผาในวัยสิบขวบยืนอยู่มุมห้อง เขาสวมสูทเข้ารูปท่าทางเรียบร้อยแบบเด็กที่ผ่านการฝึกมาดี แต่แววตายังคงเงียบและเหม่อมองท้องฟ้าที่เขาเคยมองจากชายคากระท่อมไม้ คุณภูผาสนใจจะพูดอะไรบนเวที ในฐานะทายาทรุ่นต่อไปไหมคะ เลขาสาวในชุดหรูเข้ามาถามอย่างสุภาพ ภูผาหันไปมองภาพกรอบใหญ่ที่ตั้งอยู่บนเวที ภาพของบิดาและมารดาของเขาในวัยหนุ่มสาว ด้านล่างมีข้อความว่า สร้างเพื่อให้สืบต่อเพื่อแบ่งปัน เขาเงียบอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพยักหน้า ครับผมจะพูด เสียงดนตรีเงียบลง แสงไฟโคมระย้าลดระดับ เด็กชายก้าวขึ้นเวทีท่ามกลางสายตาหลายร้อยคู่ เขาไม่พูดถึงมูลค่าทรัพย์สินไม่กล่าวถึงโครงการลงทุน แต่พูดด้วยเสียงชัดเจน และใจที่มั่นคง ผมโตมาในบ้านหลังหนึ่งที่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปา แต่มีมือคู่หนึ่งคอยลูบหัวมีเสียงเรียกชื่อผมทุกเช้า และมีรอยยิ้มที่ไม่เคยขาดไปจากมุมปาก วันนี้ผมอยู่ที่นี่ไม่ใช่เพราะโชคแต่เพราะมีคนคนหนึ่งยอมเหนื่อยแทนผมทุกวัน และตอนนี้ ผมอยากให้เด็กอีกหลายคนได้มีโอกาสเหมือนที่ผมเคยได้รับ ผมขอประกาศว่า ปีนี้ผมจะเริ่มโครงการคำรักมูลนิธิ ที่ช่วยเหลือเด็กยากไร้ให้ได้เรียนได้กิน และได้ความอบอุ่น เพราะผมเชื่อว่า ความรักจากคนแปลกหน้าอาจเป็นปาฏิหาริย์สำหรับใครบางคน เสียงปรบมือดังก้อง แม้หลายคนในห้องจะเพียงซาบซึ้ง แต่สำหรับภูผามันคือการเอ่ยคำขอบคุณแด่ยายคำ ไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยการกระทำ หนึ่งเดือนถัดมา มูลนิธิคำรักถูกเปิดขึ้นอย่างเรียบง่ายที่ตีนดอย ไม่เน้นพิธีไม่เน้นกล้อง แต่เน้นจริงใจและจริงจัง ในวันเปิดอาคารหลังแรก ภูผากลับมายืนบนผืนดินเดิมที่เขาจากมา เขาหันไปมองต้นไม้ใหญ่หน้ากระท่อมเก่าที่ถูกปล่อยร้าง ใบไม้ร่วงลงบนเสื่อผืนเก่า เขาค่อยๆนั่งลง คลี่ผ้าขาวม้าวางเรียงกับจดหมายฉบับเดิม และหลับตาแนบหน้าผากกับพื้นดิน ยายครับผมกลับมาแล้ว แต่คราวนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมพาอนาคตของเด็กอีกหลายคนมาด้วย เช้าวันหนึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ อากาศเย็นจัดจนกระจกหน้าต่างมีฝ้า ภูผาตื่นแต่เช้าตรู่เดินลงมายังห้องทำงานของมูลนิธิคำรัก เขาชินกับกลิ่นกระดาษใบสมัครเรียน และเสียงเด็กวิ่งเล่นนอกหน้าต่าง ขณะกำลังตรวจแฟ้มเอกสาร เลขาของมูลนิธิเข้ามาพร้อมสีหน้าลังเล คุณภูผาข้ามีจดหมายจากหมู่บ้านนาคำใต้ ผู้ใหญ่บ้านเขียนมาค่ะเขาอยากให้คุณอ่านด้วยตัวเอง ภูผาหยุดนิ่งหัวใจเต้นแรงทันทีที่ได้ยินชื่อหมู่บ้าน มือเขารับซองจดหมายมาด้วยอาการสั่นเบาๆ เขารีบฉีกซอง และอ่านข้อความในนั้น ถึงคุณภูผา ข้าพเจ้าผู้ใหญ่คำแสนแห่งหมู่บ้านนาคำใต้ ขอแจ้งให้ทราบว่ายายคำผู้เลี้ยงดูท่านมาได้ล้มป่วยลงอย่างหนัก แม้ยังพูดได้แต่ร่างกายอ่อนแรงมาก สิ่งเดียวที่ยายเอ่ยถึงเสมอคืออยากเห็นหน้าหลานชายอีกครั้ง หากท่านสะดวกขอเพียงได้มาเยี่ยม ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ข้อความสั้นๆ แต่เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน มือที่ถือกระดาษแน่นจนยับใจเต้นทีเหมือนจะทะลุอก ยาย ยายกำลังจะไปจากผมใช่ไหม ในวันเดียวกัน รถตู้ของมูลนิธิออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ภูเขา บนเบาะหลังภูผานั่งเงียบไม่หลับตาตลอดทาง เขากอดกล่องไม้ใบน้อยแน่นเหมือนวันแรกที่เขาจากที่นี่ไป ภายในกล่องยังมีจดหมายฉบับนั้น มีผ้าขาวม้าและมีภาพวาดใบหนึ่ง ภาพที่เขาเพิ่งวาดเมื่อคืนเป็นภาพยายคำในวัยชรานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ บนตักมีเด็กชายตัวน้อยที่กำลังหลับสบาย เมื่อถึงหน้าหมู่บ้าน เด็กน้อยที่เคยเดินตามยายเก็บเห็ดในป่ากลับมายืนอยู่จุดเดิมอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาเติบโตและกลับมาพร้อมความหมายใหม่ในชีวิต ภูผาเดินตรงไปยังบ้านไม้หลังเดิม กระท่อมที่เริ่มผุพัง แต่ยังมีผ้าซิ่นของยายตากไว้ที่ราวไม้ไผ่ ทุกสิ่งเหมือนเดิม เหมือนเวลาที่หยุดไว้รอเขา เขาเดินเข้าไป ในห้องนอน ยายคำ นอนอยู่บนฟูกเก่าร่างผอมบางดวงตาใกล้หลับ แต่เมื่อรู้สึกได้ถึงเงาเงียบที่ยืนอยู่ปลายเตียง ยายค่อยๆลืมตาและยิ้ม ภูผาลูกยายเจ้ามาแล้วเนาะ เสียงนั้นแผ่วเบา แต่หนักแน่นพอจะกลบเสียงหัวใจที่สั่นของเขา ภูผาคุกเข่าลงกุมมือของยายไว้แน่น ผมกลับมาแล้วครับยาย ผมขอโทษที่ช้าไป ยายยิ้ม น้ำตาซึม มือของเธอเอื้อมไปลูบแก้มเขา บ่ช้าเลยลูก บ่เคยช้าเลยสำหรับใจของคนที่ยังคิดถึงกันอยู่ เย็นวันนั้น ทั้งสองนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน เงาไม้ทอดยาวเหมือนวันเก่า แต่วันนี้ไม่มีเสียงจักจั่น มีเพียงเสียงลมหายใจของคนสองคนที่เคยเป็นทุกอย่างให้กัน ก่อนตะวันจะตก ยายยกมือขึ้นแตะอกของภูผา ใจดวงนี้ของเจ้าดีอยู่แล้ว อย่าให้โลกเปลี่ยนมันไปเด้อ ภูผาพยักหน้าน้ำตาไหลอาบแก้ม ผมจะทำให้ทุกอย่างที่ยายให้ ถูกส่งต่อไปเรื่อยๆครับ เย็นวันนั้น ใต้ต้นมะค่าเก่าหน้ากระท่อมที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสนามเด็กเล่นของภูผา ชายหนุ่มวัยสิบขวบนั่งพิงต้นไม้พร้อมหญิงชราในอ้อมแขน ท้องฟ้าเปลี่ยนสีเป็นส้มทอง ลมเย็นพัดใบไม้ร่วงลงช้าๆบนตักของทั้งสองคน ไม่มีคำพูดใดเอื้อนเอ่ยออกมานานหลายนาที มีเพียงเสียงลมหายใจที่แผ่วเบา และการกุมมือกันแน่น ยายยังจำได้ไหมครับ ตอนที่ผมหัดเดินครั้งแรก ภูผาถาม ยายคำยิ้มอ่อนดวงตาครึ้มไปด้วยม่านหมอกแห่งวัย จำได้ลูกเจ้าเดินแล้วหกล้ม แต่เจ้าหัวเราะยายก็เลยหัวเราะตาม ตอนนั้นยายรู้เลยว่า ถึงบ้านเฮาจะบ่มีหยังเลย แต่ก็มีความสุขที่สุด ภูผาเม้มปากแน่น ผมอยากให้ยายเห็นโรงเรียนหลังใหม่ที่ผมสร้างครับ ชื่อมันคือบ้านคำรักตั้งชื่อตามยาย ยายพยักหน้า เพียงแค่เจ้าจำยายได้ชื่อบ่สำคัญเลยลูก เพราะยายอยู่ในใจเจ้าอยู่มานานแล้ว พระอาทิตย์คล้อยต่ำลง ยายคำเอนตัวลงกับตักของภูผา มือที่เคยแข็งแรงบัดนี้เบาราวปุยนุ่น ริมฝีปากเอื้อนเอ่ยถ้อยคำ ภูผา ยายบ่เคยคิดว่าเฮาจะได้มีวาสนาแบบนี้ แต่ทุกวันที่เจ้าอยู่ยายภูมิใจนัก ถึงเจ้าเกิดจากสายเลือดเศรษฐี แต่เจ้าโตมาจากหัวใจของคนจน เสียงเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนยายจะพูดต่อเสียงแผ่วลงอีก วันหนึ่งเมื่อยายบ่ได้อยู่ตรงนี้ เจ้ายังมีใจของยายกับเจ้าอยู่ อย่าเฮ็ดใจหาย แต่ให้เฮ็ดใจฮู้ว่ายายยังอยู่ตรงฟ้าเดียวกับเจ้า คำสุดท้าย เบาเหมือนสายลม และจากนั้นเงียบสนิท ภูผาก้มลงซบหน้าลงที่หน้าผากของยาย ไม่มีเสียงร่ำไห้ มีเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยความหมาย เขานั่งอยู่ตรงนั้นอยู่นานจนดวงดาวเริ่มขึ้น มือยังคงกุมมือยายไว้ไม่ปล่อย ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยหลับบนตักของเธอ วันนี้ เขาคือคนที่ประคองลมหายใจสุดท้ายของผู้หญิงที่เขารักที่สุดในชีวิต รุ่งเช้าวันต่อมา พิธีถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย ไม่มีแขกผู้มีชื่อเสียงไม่มีข่าว มีเพียงคนในหมู่บ้านไม่กี่คน และเด็กจากมูลนิธิคำรักที่เดินเท้ามาส่งยายคำด้วยใจ ภูผาเป็นคนถือโกศด้วยตัวเอง เขาวางไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน ไม่ใช่เพราะที่นั่นเป็นจุดที่ยายคำจากไป แต่เพราะที่นั่นคือจุดที่เขาได้เริ่มต้นมีชีวิต หลายปีผ่านไป จากเด็กชายที่เคยนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่หน้ากระท่อม วันนี้ภูผาโตเป็นหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เขาไม่ได้เป็นแค่ผู้บริหารหนุ่มของเครือกิจการวานิชวงศ์ แต่ยังเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิคำรักที่เติบโตจากอ้อมแขนของยายคนหนึ่ง โรงเรียนเล็กๆกลายเป็นศูนย์การเรียนรู้เต็มรูปแบบ เด็กหลายร้อยชีวิตได้เรียนได้มีอาหารได้หัวเราะ แม้พวกเขาจะไม่มีพ่อแม่ แต่ทุกคนมีคำสอนของยายคำเป็นรากฐานของหัวใจ ในวันครบรอบห้าปีการจากไปของยายคำ ภูผากลับมาที่หมู่บ้านอีกครั้ง ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ต้นไม้ใหญ่ยังยืนตระหง่าน เงาไม้ยังทอดยาวคล้ายจะโอบล้อมเขาไว้ เขาเดินเท้าเปล่าผ่านทางดินเดิม ในมือมีเพียงกรอบรูปของยายคำ และจดหมายฉบับหนึ่ง ฉบับสุดท้ายที่เขาเขียนกลับไปหายาย แม้จะไม่มีใครอ่านมันได้อีก เขานั่งลงใต้ต้นไม้ เปิดกล่องไม้ที่เขายังเก็บไว้ไม่เคยห่างกาย ข้างในมีผ้าขาวม้าเก่าสร้อยเส้นเดิม และเศษกระดาษที่ขาดครึ่งที่เคยเป็นเรียงความของเด็กชั้นป สอง เขาเริ่มเขียนจดหมายใหม่ ด้วยดินสอแท่งเดิมที่เหลือสั้นจนแทบจับไม่ได้ ถึงยายคำของภูผา วันนี้ผมไม่ได้มาแค่เพื่อระลึกถึง แต่ผมมาเพื่อบอกว่าสิ่งที่ยายให้ไว้กับผมยังอยู่ครบ ผมใช้มันดูแลเด็กมากมาย ผมให้เขาได้หัวเราะเหมือนที่ผมเคยหัวเราะบนตักยาย ยายบอกว่าผมไม่ได้เกิดจากยาย แต่ผมขอเถียงยายหน่อย เพราะทุกสิ่งที่ผมเป็นวันนี้เกิดจากใจของยายล้วนๆ ผมไม่ใช่ลูกเศรษฐี ผมคือเด็กบ้านป่าที่โชคดีได้มียายดีที่สุดในโลก รักยาย จากหลานชายที่โตมาจากเงาร่มไม้เฒ่า ภูผาพับจดหมายใส่กล่องไม้แล้วฝังไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ ตรงจุดเดิมที่เขาเคยกุมมือนั้นไว้เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนลุกขึ้นยืน เขาหันกลับไปมองร่มไม้ และพูดเบาๆด้วยรอยยิ้ม ยายครับผมยังอยู่ตรงนี้ ยังทำตามที่ยายเคยสอนอยู่ ยังเป็นเด็กของยายไม่เปลี่ยนไปเลย ท้องฟ้ายามเย็นเงียบสงบ ใบไม้ปลิวร่วงลงมาตรงหน้าพอดี ภูผาเอื้อมมือไปรับไว้ มันเบาและนุ่ม เหมือนมือของใครบางคน ที่เขาไม่มีวันลืม